The Icon Group บริษัทที่เกิดขึ้นมาเพื่อปฏิวัติวงการการขายของออนไลน์รูปแบบใหม่ด้วยระบบ Dropship Fulfillment ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องแพ็คของ ไม่ต้องออกไปส่งของเองให้ยุ่งยาก เพราะบริษัทจัดการให้ทั้งหมด ตอบโจทย์ทุกการซื้อขายออนไลน์ผ่านมือถือเพียงเครื่องเดียว สามารถทำการสั่งซื้อและชำระเงินด้วยระบบ e-payment gateway ซึ่งรองรับบัตรเครดิตทุกธนาคาร และ คิว อาร์ Code เพื่อการชำระเงินทุกประเภท ทำให้การซื้อขายของออนไลน์เป็นเรื่องที่ง่ายยิ่งกว่าเดิม จากความมุ่งมั่นและตั้งใจของคุณพอลวรัตพลวรัตวรกุล ผู้ก่อตั้ง The Icon Group ขึ้นในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีเป้าหมายสำคัญในการส่งต่อความรู้ ความเข้าใจ ในการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์อย่างถูกวิธี จึงได้ทุ่มเทสร้างโรงเรียนสอนธุรกิจออนไลน์ที่ล้ำสมัยที่สุดในประเทศไทย ด้วยทุนสร้างกว่า สามร้อย ล้านบาท เพื่อใช้เป็นสถานที่บ่มเพาะให้ตัวแทนจำหน่ายได้เข้ามาเรียนรู้ฟรี โดยสอนตั้งแต่วิธีการเริ่มต้นธุรกิจบนโลกออนไลน์ ไปจนกระทั่งกลายเป็นนักธุรกิจออนไลน์มืออาชีพที่ประสบความสำเร็จมาแล้วมากมาย The Icon Group เป็นสัญลักษณ์ของธุรกิจอาหารเสริมสีขาวที่ไม่เอาเปรียบผู้บริโภค เราจึงคัดสรร Active Ingredients สารสกัดนวัตกรรมนำเข้า เพื่อผลิตสินค้าคุณภาพสูงที่ควบคุมมาตรฐาน จี เอ็ม พี จี เอ็ม พี พี ไอ ซี เอส ฮาลาล และผ่านการตรวจสอบจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือ อย.ภายใต้แบรนด์สินค้าบูม และเปิดตัวสินค้าแรกคือ บูมคอลลาเจน ที่คัดสรรสารสกัดเกรดพรีเมียมถึง สามสิบหก ชนิดมารวมไว้ในหนึ่งเดียว โดยมีดารานักแสดงและพี่น้องสื่อมวลชน ให้ความสนใจเข้าร่วมแสดงความยินดีในงานเปิดตัวครั้งแรกเป็นจำนวนมาก พลิกโฉมวงการธุรกิจออนไลน์ด้วยการเปิดตัวแบรนด์กาแฟเพื่อคนรักสุขภาพ Room Coffee ที่ได้หนุ่มมาดเข้มอารมณ์ดีอย่างคุณบอยปกรณ์มาเป็นพรีเซนเตอร์ ปลุกกระแสคนรักผิวด้วยนักร้องนักแสดงชื่อดัง เจ้าของฉายาหล่อขั้นเทพ คุณโดมปกรณ์ลำมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์บูมกลูตาช็อต พร้อมปกป้องเสริมภูมิต้านทานให้แข็งแรงด้วยบูมวิตซีที่ได้สามีแห่งชาติอย่างคุณป้องณวัฒน์มาเป็นพรีเซนเตอร์ และล่าสุดกับบูมไอซีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงดวงตาที่ได้รับเอกสิทธิ์ Bioactivist นวัตกรรมที่คิดค้นและพัฒนาโดย สตาร์ทอัพของสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช โดยได้นักแสดงวัยรุ่นชื่อดังอย่าง พี พี กฤษฏ์มาเป็นพรีเซนเตอร์ เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ในงาน The Icon Phenomenon ยึดพื้นที่สื่อทุกสำนัก และยังติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งของประเทศไทยอีกด้วย พร้อมเปิดตัวผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารมวลชน คุณกันกันตถาวร พิธีกรอันดับหนึ่งของประเทศไทย มาทำหน้าที่บอกเล่าข่าวสาร ประชาสัมพันธ์ และดูแลภาพรวมการสื่อสารขององค์กรทั้งระบบ ล่าสุดกับผลิตภัณฑ์ตัวแรกในการดูแลช่องปากและฟัน Boom Nutrition Toothpaste นวัตกรรมยาสีฟันสมุนไพรไมโครเจล ที่รวมสารสกัดเกรดพรีเมียม แปด ชนิด และฟลูออไรด์มากถึง หนึ่งพันห้าร้อย พี พี เอ็ม สุดเซอร์ไพรส์ เปิดตัวพรีเซนเตอร์ผอ.กันกันตถาวรอย่างยิ่งใหญ่ ในงาน The Icon Evolution ที่รวมตัวนักธุรกิจออนไลน์ผู้ประสบความสำเร็จมากมายไว้ในงานนี้ ที่จะมาถ่ายทอดเคล็ดลับในการทำธุรกิจออนไลน์แบบจัดเต็มตลอดทั้งงาน เพื่อรองรับการเติบโตอย่างก้าวกระโดด จึงได้เปิดตัว The Icon Warehouse โกดังจัดเก็บสินค้าขนาดใหญ่ วัสดุโครงสร้าง food grade ได้รับมาตรฐานความปลอดภัยระดับสากล มีพื้นที่จัดเก็บสินค้ากว่า สามพัน ตารางเมตร มีระบบรักษาความปลอดภัยและ ซี ซี ที วี ควบคุมสินค้าด้วยระบบปิดที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รองรับสินค้าได้มากถึง ห้า ล้านชิ้น ตอกย้ำความสำเร็จด้วยการทุ่มทุนกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท สร้างปรากฏการณ์ The Icon Phenomenon ปูพรมสื่อโฆษณา Out of Home ป้ายบิลบอร์ด ครอบคลุมสูงสุดทั่วประเทศไทย เพื่อสร้างการรับรู้และสร้างความไว้วางใจให้กับผู้บริโภค ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก้าวสู่แบรนด์อาหารเสริมอันดับหนึ่ง สร้างยอดขายมากกว่า สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท และขยายธุรกิจออกสู่ตลาดต่างประเทศ พร้อมทั้งตั้งเป้าหมาย ทะยานสู่ยอดขาย หนึ่งหมื่น ล้านบาท ภายในระยะเวลา ห้า ปี ตอบโจทย์ผู้บริโภคจนคว้ารางวัลบริษัทธรรมภิบาล และผู้บริหารยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันสิบเก้า คว้ารางวัล Young Self-Made Millionaires Award สองพันยี่สิบเอ็ด ในสาขารางวัล Best of Wellness Award คว้า สอง รางวัลจากงาน Lip Beauty Award สองพันยี่สิบสอง ในด้าน Best Multivitamin Daily Supplement จากผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Boom D Next และ Best Weight Management Supplement จากผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Boom Coco Plus อีกหนึ่งรางวัลจาก Hello Beauty Awards ในด้าน The Best Dietary Supplement จากผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Boom Coco Plus และ The Best Multivitamins จากผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Boom D Next คว้ารางวัลต่อมาคือ The Masterpiece of Influential ซี อี โอ ในงานประกาศผลรางวัล Thailand Health and Beauty Awards อายุน้อยร้อยล้าน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และล่าสุดอีกหนึ่งความภาคภูมิใจ รางวัล Pioneer Innovation Award สองพันยี่สิบสอง ของผลิตภัณฑ์ Sipway Protein Plus และรางวัลการเป็นผู้นำแห่งอุตสาหกรรมการขายออนไลน์ Industry Leadership Award สองพันยี่สิบสอง และยังได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณในฐานะหน่วยงานที่ทำคุณประโยชน์ด้านการคุ้มครองผู้บริโภค จากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากปณิธานสำเร็จแล้วให้ได้แล้วแบ่งปัน เรามีความตั้งใจที่จะคืนกำไรสู่สังคม ทั้งในรูปแบบกิจกรรม ซี เอส อาร์ การบริจาค และการให้ความช่วยเหลือผ่านโครงการต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม จากทั้งหมดนี้ The Icon Group จึงถือเป็นสัญลักษณ์ของการเป็นต้นแบบของธุรกิจออนไลน์อาหารเสริมสีขาว ที่พร้อมจะส่งต่อสินค้าคุณภาพ มาตรฐานระดับสากล เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับผู้คน